ทีนี้มันก็ไหลออกมาให้เห็นชัดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาลูบออกกันเลยเนาะด้วยสำลีนะคะ เอาแปะลงไป แล้วก็ ลูบออกมาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดมาสคาร่ากันนะคะ ด้วยมาสคาร่ารีมูเวอร์จากแบรนด์ KISSME ถ้าพูดถึงแบรนด์ KISSME นะคะ สิ่งที่เราจะนึกถึงแล้วเขาก็มีความโด่งดังมากๆ ก็คือมาสคาร่าของเขาที่มีหลายแบบหลายชนิดหลากหลายความต้องการให้เลือกเลย แต่วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงตัวนี้นะคะ Heroine Make Speedy Mascara Remover เป็นการทำความสะอาดมาสคาร่าที่มีความติดทนแล้วก็กันน้ำนะคะ ตัวแท่งของเขาก็จะเป็นแท่งสีฟ้าแล้วก็ ฝาสีขาวนะคะ พอเปิดออกมาแล้วตัว applicator ของเขาก็จะเป็นลักษณะของ หวีแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆกับมาสคาร่าบางตัวนะคะที่เขาก็จะเป็นหวีแปรงเล็กๆแบบนี้เหมือนกันเขาก็จะมีส่วนผสมที่สำคัญจากธรรมชาติถึง หก ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากรากโสมแพเนก น้ำมันคาเมเลีย น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันอาร์แกน สารสกัดเยลลี่ แล้วก็น้ำมันสะโพกกุหลาบ ซึ่งก็จะช่วยบำรุงขนตาให้มีความแข็งแรง แล้วก็ไม่หลุดร่วงได้ง่ายนะคะ นอกจากนั้นเขาก็ยังปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำหอม สารลดแรงตึงผิว แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความอ่อนโยนต่อผิวรอบดวงตาของเรา แล้วก็ไม่ระคายเคือง มาสคาร่าที่เก๋จะใช้ทดสอบในวันนี้นะคะ เป็นของ Maybelline Sky High ที่น้องพีพีเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ มาสคาร่าตัวนี้เขาก็จะมีความติดแน่นทนนาน กันน้ำ แล้วก็ ล้างออกค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวปัดสองรอบเลยดีกว่า ย้ำอีกรอบหนึ่ง ทีนี้มาที่ขนตาล่างกันบ้าง ขนตาล่างเดี๋ยวลงสองรอบเหมือนกัน มาสคาร่าตัวนี้ให้ทั้งความหนาความยาวเลย เดี๋ยวเก๋จะให้ดูน้ำยาของเขาก่อนนะคะ น้ำยาของเขาก็จะมีลักษณะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ texture ของเขาก็มีความเป็น oil ให้ดูช่วงหวีแปรงของเขาอีกนิดนึง หวีแปรงของเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นแปรงเป็นซี่ๆแบบนี้เลย เวลาปัดก็ปัดเหมือนปัดมาสคาร่าเลยนะคะ ปัดมาสคาร่ายังไงก็ หวีปัดทำความสะอาดอย่างนั้นเลยความพิเศษของตัว applicator ตัวหวีแปรงของเขาตัวนี้นะคะ เขาก็จะสามารถช่วยกักเก็บน้ำยาไว้ในร่องไว้ใน ตัว หวีแปรงร่องเล็กๆของเขาเนี่ยได้เป็นอย่างดี เวลาปัดก็จะสามารถเข้าตามซอกเล็กๆของขนตาได้ดี แล้วก็ไม่ต้องขยี้บี้ตาให้มันแบบเกิดความรุนแรงด้วย ขนตาล่างด้วยนะคะทำเหมือนกันเลย ขนตาวันนี้เก๋ก็ปัดอย่างละสองรอบเนาะ ดูสิทำง่ายง่ายเข้าตามซอกตามอะไรได้ดีมาก ไอตัวแปรงเล็กๆของเขาอะ โอเค อันนี้เก๋ทำข้างเดียวนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ทีนี้มันก็ไหลออกมาให้เห็นชัดแล้วเนาะ ก็จะมีความยาวของมาสคาร่าด้วยที่มันยาวๆออกมาให้เห็น อันนี้เก๋ทิ้งไว้หนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลูบออกกันเลยเนาะ ด้วยสำลีนะคะ เอาแปะลงไป แล้วก็ ลูบออกมาเลย โอ เค อันนี้ก็คือ ลูบรอบแรกก็ยังมีเหลืออยู่ เดี๋ยวเราลูบออกอีกนะคะ ก็ลูบออกเบาๆนะคะ ลูบเบาๆมันก็ออกแล้ว ที่เก๋ลูบไปลูบมานี่ก็ไม่ได้ลูบแบบกดหรือว่ามือหนักนะคะ ลูบปัดๆให้มันออกเฉยๆอืม ทีนี้เรามาเช็คขนตากัน ดูสิคะ อ่ะให้เทียบทั้งสองข้างก่อน ข้างนี้ก็คือมีความเป็นขนตาที่เป็นธรรมชาติของเราแล้ว ขนตามีความบางลง แล้วก็เป็นเส้นไม่แข็งตัวแล้วก็ไม่หนานะคะ มาเทียบกับข้างนี้เห็นไหม ข้างนี้มีความหนาความยาวความแข็งตัวความอยู่ตัวของมาสคาร่า ตัวนี้ก็คือเป็นเส้นขนตาที่มีความ พริ้วไหว โดยธรรมชาติของเราเรียบร้อยแล้วถ้าทำความสะอาดได้ดีเนาะ ทำความสะอาดได้หมดเลย เดี๋ยวมาจัดการกับอีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดหมดจดทั้งสองข้าง ขนตาของเราก็มีความพริ้วไหวแล้วก็ไม่หนา ทำความสะอาดได้เป็นอย่างดี แล้วก็พวกที่ ช่วยในการให้ความยาวของขนตาอย่างเงี้ย ที่เราทาที่เราปัดมาสคาร่าไปก็ออกจนหมดแล้ว เราก็ไปทำความสะอาดผิวหน้าของเราต่ออย่างอื่นได้เลย วันนี้เก๋ก็มาทำความสะอาดให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังมองหามาสคาร่ารีมูเวอร์ที่ถูกใจยังไม่ได้ หรือว่าอยากจะลองมาสคาร่ารีมูฟเวอร์ในอีกหนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบแท่งแบบนี้นะคะ พกง่ายใช้สะดวก หวีแปรงของเขาก็มีการกักเก็บน้ำยาทำความสะอาดได้เป็นอย่างดี แล้วก็การทำความสะอาดของหวีแปรงเขานั้นก็สามารถเข้าตามซอก เข้าตามเส้นมุมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาเข้าได้หมดเลยทำความสะอาดแบบได้หมดจดนะคะทำความสะอาดได้ดีมากๆค่ะ ใครสนใจยังไงก็ลองดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ